สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่อยากจะซื้อปุ๋ยเป็นตันๆนะครับ ฟังคลิปวิดีโอนี้ให้จบ เพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อล็อตใหญ่ขนาดนี้ คะแนนสะสมในรหัสของเพื่อนๆเนี่ยก็จะมีสูงเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน อย่างที่ผมเคยบอกหลายๆคนไปนะครับว่านี่คือธุรกิจ Join Coin ปุ๋ยที่เพื่อนๆกำลังซื้ออยู่เนี่ยเป็นสินค้าของธุรกิจ Join Coin ที่มีคอนเซ็ปต์ที่ว่าเปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อ ซึ่งเราสามารถที่จะเป็นอะไรก็ได้ในธุรกิจนี้ก็สามารถมีรายได้คืนกลับได้ โดยใช้คะแนนสะสมในสินค้าแต่ละอย่างแต่ละอย่าง เกิดเพื่อนๆซื้อแบบล็อตใหญ่ๆยกตัน ผมก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆมีโอกาสสร้างรายได้จากธุรกิจนี้จากการบริโภคของตัวเพื่อนๆเอง ถึงแม้เพื่อนๆจะไม่ต้องการก็ตาม เพื่อนๆอาจจะบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้สนใจเรื่องคะนงคะแนนหรือรายได้สะสม แต่การบริโภคธรรมดาธรรมดาของเพื่อนๆเนี่ยมันสะสมเป็นคะแนนไง ถ้าเกิดเราไม่รู้เงินที่เพื่อนๆควรจะได้ก็จะไม่ได้ คืออย่างนี้ครับ พอเราเริ่มต้นทำธุรกิจกับ Join Coin หรือว่าสมัครสมาชิกเข้ามาเนี่ย เพื่อนๆจะมีรหัสสมาชิกที่เป็นสีเขียว เพื่อนๆเข้าไปเช็ครหัสสมาชิกของตัวเองได้นะครับ ที่เว็บไซต์ coin dot co dot th จะเป็นสีเขียวแบบนี้ แต่การที่เพื่อนๆจะมีรายได้คืนกลับจากการบริโภคของเพื่อนเองเนี่ย เพื่อนๆจะต้องพัฒนารหัสสีเขียวของเราเนี่ยให้กลายมาเป็นรหัสสีทอง ซึ่งการพัฒนาจุดนี้เนี่ยไม่ยากเลยครับ เพียงแค่บริโภคสินค้าอะไรก็ได้ให้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน โดยสินค้าอะไรก็ได้นะฮะ อาจจะเป็นยงเหิงก็ได้ สองขวดใหญ่ หนึ่งขวดเล็ก แต่วันนี้เนี่ยเพื่อนๆอยากได้ปุ๋ยใช่ไหมฮะ และเพื่อนๆกำลังจะสั่งปุ๋ยยกตัน ปุ๋ยยกตันเนี่ยรวมคะแนนแล้วจะได้เท่ากับ สามพันสี่ร้อย คะแนน ถ้าเราอยากซื้อแบบให้มันครบเป็น จี ดี หรือเป็น Gold Distributor อย่างที่ผมบอกไปเนี่ย มันก็ต้องเพิ่มปุ๋ยอีก ห้า กระสอบครับ คือเพิ่มคะแนนอีก สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนน แต่นี่ผมไม่ได้บังคับนะครับ เพื่อนๆอาจจะเพิ่มเป็นตัวอื่นก็ได้ อาจจะเป็นยงเหิงขวดเล็กก็ได้ สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนเหมือนกันนะครับ คือปุ๋ย สี่สิบ กระสอบเท่ากับ หนึ่ง ตัน ได้คะแนน สามพันสี่ร้อย คะแนน ยังคงขาดคะแนนอยู่ สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนเท่านั้น ก็จะได้เป็น จี ดี ละ อาจจะเป็นพัดวันซะได้ พัดวัน หนึ่ง ขวดก็เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนแบบเป๊ะๆเลย และเมื่อเป็น จี ดี แล้วทีเนี้ยเราจะเริ่มสะสมคะแนนได้แล้วอันเมื่อกี้คือตัวเผาหัวใช่ไหมฮะ ตัวเผาหัวเลย ทำให้เรามีสิทธิ์เปลี่ยนจากสมาชิกทั่วไปกลายมาเป็นหุ้นส่วน สามารถสะสมคะแนนเพื่อรับรายได้คืนกลับได้ละ โดยปุ๋ยหนึ่งตันบวกปุ๋ยอีก ห้า กระสอบหรือพัดวันอีกหนึ่งขวดก็เป็น จี ดี ละ ทีนี้แผนการตลาดของ Join Coin เนี่ยจะมีอยู่สองแผนด้วยกันคือแผนรายเดือนกับแผนรายวัน มันจะแยกกันแบบนี้นะครับ สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนแรกจะเข้าแผนรายเดือน สามพันสี่ร้อย คะแนนที่เหลือจะเข้าในแผนรายวัน แต่ว่าถ้าเกิดผมพูดแบบทั้งแผนรายเดือนทั้งแผนรายวันเดี๋ยวกลัวว่าเพื่อนๆจะงงนะครับ เพราะฉะนั้นผมสโคปรวมเลยดีกว่านะครับ ว่าถ้าเกิดเราอยากจะมีรายได้ หลังจากที่เราเป็น จี ดี แล้วเนี่ย ฝั่งซ้ายต้องสะสมให้ครบ สามพั พันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน ฝั่งขวาก็คือให้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน ก็คือ หนึ่ง จี ดี นั่นเอง ถ้าฝั่งซ้ายได้ หนึ่ง จี ดี ถ้าฝั่งขวาได้ หนึ่ง จี ดี จับคู่จ่ายได้ หนึ่ง คู่เรารับ หนึ่งพัน บาท กินลึกลงไปแบบนี้ทุกชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง รหัสสมาชิกมีโอกาสสร้างได้วันละพันสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อ หนึ่งศูนย์ธุรกิจ อันนี้บริโภคเฉยๆ ก็มีรายได้คืนกลับได้นะครับ เพราะอะไรผมถึงพูดอย่างนี้ ก็เพราะว่าบริษัทจอนคอยบอกว่า หนึ่ง คนสามารถที่จะมีศูนย์ธุรกิจหรือรหัสสมาชิกของตัวเองได้สูงสุดถึง สิบห้า รหัสสมาชิก ในเมื่อรหัสแรกละเราเป็น จี ดี แล้ว ด้วยการซื้อปุ๋ย หนึ่ง ตัน บวกพัดวันอีก หนึ่ง ขวด หรือบวกปุ๋ยอีก ห้า กระสอบ เป็น จี ดี แล้วทีนี้พอตันที่สองเราก็ทำเหมือนกันครับ ทำให้เป็น จี ดี ด้วยการเพิ่มศูนย์ธุรกิจของตัวเอง เป็นรหัสที่สอง เป็นรหัสที่สาม แล้วก็สะสมคะแนนตรงนี้ให้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน ก็จะได้เป็น จี ดี ถ้าตันที่สี่ก็เหมือนกันครับ ก็เพิ่มศูนย์ธุรกิจรหัสที่สี่ รหัสที่ห้า รหัสที่หก รหัสที่เจ็ด แบบนี้เป็นต้น เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ ขนาดว่าเราซื้อเองนะ บริโภคเองนะ สาม ตันแบบเนี้ย นี่ครับ ได้รับเงินคืนกลับไปแล้ว แทนที่จะไม่ได้อะไรเลย ได้แค่ปุ๋ยอันนี้ได้ปุ๋ยด้วย แล้วก็ได้เงินคืนกลับด้วยนะครับ นี่ครับ แล้ว เจ็ด จี ดี ก็จะได้ทั้งหมดรวมๆแล้วนะ เมื่อกี้ได้ หนึ่งพัน ไปแล้ว อันนี้ได้อีก สี่พัน ก็เป็น ห้าพัน นั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเป็น สิบห้า รหัสเป็น สิบห้า ตันอย่างเงี้ย ก็ได้รับเงินคืนกลับไปเลยครับ หมื่นสองพัน ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้ชวนใคร ยังไม่ได้ขายใครเลย ได้รับเงินคืนกลับแล้ว แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆบอกว่า เฮ้ย ฉันไม่สนหรอก ไอ้แบบเนี้ยมันยุ่งยาก ฉันก็สมัครสมาชิก แล้วก็ซื้อไปเลย ห้า ตัน ตุ้มไปเลย ห้า ตัน สมมตินะฮะ ห้า ตันเนี่ย เอ่อ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้ นั่นก็คือเพื่อนๆจะได้ หนึ่ง จี ดี ก็คือคะแนนของเขาเนี่ย ห้า ตันเนี่ยจะรวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าคะแนน ไอ้ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนแรกก็จะเข้าสู่รหัสนี้นะฮะ เพื่อสะสมจนครบเป็น จี ดี คะแนนส่วนที่เหลือครับ ล้นครับ มันล้นไปเลยครับ ล้นแบบทิ้งขว้างเลยอะเปรียบเสมือนเรามีแก้วหนึ่งใบ เราใส่น้ำเพิ่ม มันไม่ทำให้น้ำเราเพิ่มมากขึ้นนะครับ มันก็จะเหลือเหมือนเดิม ส่วนที่มันล้นออกมาก็คือล้นเลยครับ หมื่นกว่าคะแนนล้นทิ้งไปเปล่าๆ น่าเสียดายไหมครับ แทนที่เพื่อนๆจะได้ ถ้าเป็นห้า ห้าตันเนี่ย เพื่อนๆอาจจะได้ประมาณสักสอง สองพัน สองพัน สามพัน ประมาณนี้ เพื่อนๆทิ้งไปเลย ซึ่งไม่ได้เกิดจากการทำอะไรเลยนะฮะ เกิดจากเราไม่รู้ข้อนี้เท่านั้นเอง หายไปเลยครับ เงินจากความไม่รู้ของเราหายไปเลยครับ แต่ถ้าเป็นผมนะ ถ้าห้าตันนะผมจะใช้วิธีการนี้ ก็คือตันแรกเข้ารหัสที่หนึ่ง ตันที่สองเข้ารหัสที่สอง ตันที่สามเข้ารหัสที่สาม ตันที่สี่เข้ารหัสที่สี่ ห้าก็เข้ารหัสที่ห้า หกก็เข้ารหัสที่หก เจ็ดก็เข้ารหัสที่เจ็ด แต่ประเด็นอย่างนี้ครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกไป หนึ่ง ตันจะเท่ากับ สามพันสี่ร้อย คะแนน มันยังคงขาดอยู่ สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนครับ เมื่อมันขาดอยู่ สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนน แสดงว่ามันจะไม่เข้าคอนเซปต์นี้ครับ เพราะคะแนนไม่ครบ ฝั่งซ้ายเพื่อนๆจะมีคะแนนเพียงแค่ สามพั พันสี่ร้อย คะแนน ฝั่งขวาก็แค่ สามพันสี่ร้อย คะแนน และตรงนี้ครับเพื่อนๆก็จะได้อีก สามพันสี่ร้อย คะแนน ยังไม่ได้เป็น จี ดี ครับ ยังไม่ได้เป็น จี ดี ครับ พอไม่เป็น จี ดี มันก็สะสมเพื่อรับเงินปันผลให้กับเพื่อนๆไม่ได้ ตัวเองไม่ได้เป็น จี ดี ตรงนี้ก็สะสมไม่ครบ ไม่ได้อะไรสักบาทเดียว แทนที่ ห้า ตันควรจะมีรายได้คืนกลับใช่ไหมฮะ แต่ไม่ได้สักบาทเดียวครับ เพราะอะไร เพราะว่ามันยังคงขาดรหัสละ สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนน หนึ่ง ตันมันได้ได้เท่ากับ สามพันสี่ร้อย คะแนนใช่ไหม ถ้าเราซื้อเป็นแบบแค่ หนึ่ง ตัน ฉันเอาแค่ หนึ่ง ตันพอแล้ว ไม่เอาอะไรมากมาย เพื่อนๆจะเสียสิทธิ์ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดวันนี้เพื่อนๆอยากจะมีรายได้คืนกลับตรงนี้ เพื่อนๆก็เพิ่มไปครับอีก สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนน ด้วยสินค้าอะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ คำถามต่อมา คุณบุรินทร์เอาอย่างนี้ได้ไหม ถ้าฉันจะซื้อ เจ็ด ตัน อยากได้ เจ็ด ตันแล้ว เอาเป็นแบบนี้ไม่ได้ไหมล่ะ คือรหัสที่หนึ่งก็ หนึ่ง ตัน รหัสที่สอง หนึ่ง ตันเนี่ย หนึ่ง ตัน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  เป็น หก ตัน อ่ะ รวมเป็น หก ตัน ส่วนตันสุดท้ายเนี่ยแบ่งได้ไหม ตันสุดท้ายมัน สี่สิบ กระสอบใช่ไหม เอาเข้ารหัสที่หนึ่ง ห้า ลูก เข้ารหัสที่สองอีก ห้า ลูกเป็น สิบ ลูก เข้ารหัสที่สาม อีก ห้า ลูกเป็น สิบห้า ลูก เข้ารหัสที่สี่ อีก ห้า ลูกเป็น ยี่สิบ เข้ารหัสที่ห้า อีก ห้า ลูกเป็น ยี่สิบห้า เข้ารหัสที่หก อีก ห้า ลูกเป็น สามสิบ ลูก แล้วอีก สิบ ลูกที่เหลือก็มาสะสมในรหัสที่เจ็ด แบบนี้ได้ไหม ได้ครับ สามารถทำได้ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสว่าอยากจะได้ของแถม อยากจะได้ซื้อปุ๋ยในราคาที่ได้ส่วนลดยกตันอย่างเงี้ย คือ หก ตันแรกเนี่ยเพื่อนๆได้รับส่วนลดไปแล้ว เพราะว่าหนึ่งตันเราจะมีส่วนลด เจ็ดร้อย มันจะซื้อได้ถูกกว่าการซื้อแบบแบบปลีกแบบไม่ยกตันนะครับ ก็จะถูกไป เจ็ดร้อย ต่อตันนะฮะ อันที่สองคือได้รับของแถม คือซื้อหนึ่งตันเนี่ยมันจะมีของแถมอยู่แล้ว อาจจะแถมกระสอบหนึ่งหรืออาจจะแถมของอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือ หก ตันแรกเนี่ยได้สิทธิพิเศษตามโปรโมชั่นหมดเลย แต่ตันที่เจ็ดเนี่ยเราจะไม่ได้นะ เพราะว่าถือเป็นการซื้อแบบปลีกปลีกเข้าตรงนี้ ห้า กระสอบ ห้า กระสอบ ห้า กระสอบ อันนี้เป็นซื้อแบบปลีก ถึงแม้ว่าเราจะได้ปุ๋ยทั้งหมดรวม เจ็ด ตันก็จริง แต่ของแถมในโปรโมชั่นก็จะได้เพียงแค่ หก เพราะตันที่เจ็ดมันแยกซื้อ แล้วก็ส่วนลดในตันที่เจ็ดก็ไม่ได้ เพราะเป็นการแยกซื้อ ถ้าเกิดเพื่อนๆโอเคตามนี้ก็เป็นไปตามนั้นได้เลย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้สิทธิพิเศษในตันที่เจ็ดด้วย เพื่อนๆก็อาจจะซื้อเป็นปุ๋ยน้ำเพิ่มเติมในแต่ละรหัสแต่ละรหัสแต่ละรหัสแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมีรายได้จากการบริโภคของ Join Coin เนี่ยนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยสะสมคะแนนให้เป็น จี ดี แต่ละช่วงแต่ละช่วงแต่ละช่วงนะครับ ก็คือทำให้มันจับคู่จ่ายให้ได้ครับ ให้มันครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนให้ได้ครับ มันถึงจะได้เป็น จี ดี พอเป็น จี ดี มันจะได้ดักจับคะแนนได้ ถ้ามันไม่ได้เป็น จี ดี อ่ะ มันไม่ดักจับอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะฮะเพื่อนๆลองวิเคราะห์พิจารณาตัดสินใจดูว่าเราจะวางแผนแบบไหนเพื่อให้มีสินค้าตามที่เราจำเป็นต้องใช้ แล้วก็มีรายได้คืนกลับด้วย เพราะว่าหนึ่งคนก็สามารถเปิดรหัสสมาชิกของตัวเองได้สูงสุดถึง สิบห้า รหัสสมาชิกด้วยกัน ก็จะทำให้เราสามารถที่จะทำในรูปแบบนี้ได้ ถ้าเกิดว่าเต็ม สิบห้า รหัสสมาชิกแล้วเราก็ สมัครให้ลูกอาจสมัครให้แฟนอะไรอย่างนี้ แล้วก็ใช้สิทธิ์ลูกใช้สิทธิ์แฟนในการสะสมคะแนน คะแนนมันก็จะไล่ไล่ไล่แล้วก็สะสมสะสมสะสมไปเรื่อยครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีหลากหลายรหัสเนี่ยคือคะแนนสะสมเข้ารหัสนี้แล้วใช่ไหมฮะมันก็จะเข้ามารหัสนี้ด้วย แล้วก็เข้ามารหัสนี้ด้วย แล้วก็เข้ามารหัสนี้ด้วย คือมันวิ่งแบบสะสมสะสมแล้วสะสมเล่าสะสมแล้วสะสมเล่าแบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆได้เป็น จี ดี เพราะถ้าเกิดไม่ได้เป็น จี ดี เนี่ยมันมันน่าเสียดาย ไม่ใช่ว่าน่าเสียดายเพียงแค่รายได้คืนกลับเนี่ยนะฮะ แต่มันน่าเสียดาย อนาคตหรือโอกาสดีๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ถ้าเกิดว่ารหัสเพื่อนๆได้เป็น จี ดี แล้ว โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็ติดต่อหลังไมค์กับผมได้เลยนะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าเพื่อนๆสะดวกใจที่จะติดต่อผมทางทิศทางไหนในทางช่องทางไหนได้หมดเลยนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะย้ำครับ ถ้าเกิดเราจะซื้อยกตัน ผมอยากให้เพื่อนๆซื้อให้ได้คะแนนจนเป็น จี ดี ถึงจะคุ้มค่ามากที่สุด อาจจะเพิ่มเงินอีกนิดหน่อย แต่โอกาสในอนาคตที่เราจะได้เนี่ย เราก็ตอบไม่ได้เลย ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ เนี่ยครับ ผู้คนที่เขาสร้าง จี ดี ของตัวเอง โดยที่ไม่ได้จำกัดเพียงแค่ว่า เอ้ย ฉันอยากได้ปุ๋ยแค่ยกตันอย่างเดียว แต่เขาทำเป็น จี ดี ด้วย คือพัฒนาตัวเองให้เป็น จี ดี ซื้อสะสมคะแนนให้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน คือไม่ ไม่จบเพียงแค่ สามพันสี่ร้อย คะแนนเท่านั้น แต่เขาทำให้ตัวเองเนี่ยเป็น สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน คือเป็น จี ดี นั่นเองนะครับ โอเค ใครที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม อยากจะติดต่อผม ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็ติดต่อผมได้นะครับ ตามที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย เราจะได้มาพูดคุยให้มันคลายข้อสงสัย เพื่อนๆยังมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อผมได้นะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ